สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับมาพบกับกับผมอีกแล้วนะครับหนึ่งคลิปนะครับ สูตรนี้นะครับมันมาทั้งบนและล่างนะครับเพียงสองคู่เท่านั้นนะครับแต่งวดนี้นะครับเราจะเพิ่มเป็นสามคู่คือกันเอาไว้เลยนะครับทุกงวดมันได้แค่สองคู่นะครับมันก็ถูก ก่อนจะชมสูตรที่มาทั้งบนและล่างเพียงสองคู่โปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับคุณครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายนะครับ ใช้หลายงวดนะครับคุณครับมันชอบพลาดอยู่เรื่อยนะครับทีนี้นะครับเราจะลองทำสดๆคำนวณสดให้คุณได้ชมเลยนะครับบางท่านต้องการใช้สูตรจะได้นำไปใช้ถูกต้องเลยนะครับบางครั้งเขาเดินดีเดินจริงๆนะครับตอนนี้กำลังเดินสดๆเลยนะครับเพียง สามสี่ งวดเราเอาตั้งแต่งวดออกที่หนึ่งสี่ห้าและเลขท้ายออกที่สามเจ็ดนะครับคือเราตัดหลักร้อยออกไปนะครับเหลือหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับสี่ ห้าแล้วก็เลขท้ายสามเจ็ด เอาเลยนะครับบางท่านจะได้ใช้สูตรตัวนี้เป็นนะครับบางท่านที่คำนวณไม่เป็นนะครับต่อไปท่านเก่งและท่านจะรู้เลยนะครับอ่านี่นะครับห้าสองนะครับมันออกสองห้าสองแล้วก็เลขท้ายสองสองมันเหมือนกับตองสองอย่างเงี้ยนะครับงวดถัดมานะครับเนี่ยแปดเก้าห้านะครับเราก็แค่เก้าห้าแล้วก็เลขท้ายห้าสองอย่างเงี้ยนะครับคุณครับ งวดนี้นะครับออกเจ็ดศูนย์หกเราแค่ศูนย์หก แล้วก็เอาหนึ่งหกมานะครับก็คือเลข ตัวนี้เลขบนตัวนี้เลขท้ายนะครับเดี๋ยวท่านเก่งเองนะครับลองลองพักผ่อนกันสักหน่อยนะครับกับสูตรง่ายๆแบบนี้นะครับ เเราได้ศูนย์นะครับศูนย์ แปด เก้า เราลอยกันได้เจ็ดกับแปดนะครับคุณครับเลขวิ่งของเราก็คือห้า อ่านี่นะครับห้าออกแล้วนะครับคุณครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเราได้อะไรสี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เนี่ยเก้า เก้าออกอีกแล้วนะครับเก้ามาอีกแล้วนะครับเออแล้วก็มาดูงวดที่แล้วเนี่ยนะครับแม่เลขเข้ามาจริงนะครับหนึ่งแต่ไปล่างนะครับครบหมดเราให้ไปเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเอาหนึ่งลงล่างนะครับแล้วมันถูกด้วยนะครับสูตรนี้ เออเจ็ด ศูนย์ สี่อ่าเราได้สี่กับเจ็ดเนี่ยคุณครับเลขวิ่งหนึ่งอ่านะครับหนึ่งมากับอะไรอ่าเราขยักไว้เลยนะครับเรามาเดินดูเลยนะครับห้าหกเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยนะครับคุณครับเลขมันอยู่แค่นี้นะครับเนี่ยออกที่ห้าหนึ่งไม่ออกเราจับไว้สองหลักก็คือห้าหนึ่ง อ่าแล้วก็ห้าสองอ่านะครับเลขมันก็ถูกในตัวนี้นะครับมันออกที่สองห้าสองนะครับอ่าแล้วก็มาดูเพื่อถัดมานะครับถ้าเลขเขาสไลด์ขึ้นไปนะครับมันก็น่าจับตานะครับศูนย์ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคุณเห็นไหมครับเนี่ยมันขึ้นมาห้านะครับที่จริงมันหก เราจะจับสองคู่นะครับเราก็ต้องจับอะไรครับอ่าเราจับเก้าหกและเก้าสองต้องจับตัวบนมาก่อนนะครับเนี่ย อ่านะครับมันเก้าห้าอ่านะครับแล้วก็เก้าหกอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถูกที่เก้าห้านะครับ อ่าแล้วก็มาดูว่าที่เพิ่งผ่านไปนี่นะครับที่มันออกเอ่อเจ็ดศูนย์หกเราได้อะไรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยคุณครับมันเดินมันวิ่งขึ้นมานะครับมันวิ่งขึ้นมานะครับและเจ็ดตัวนี้ก็ไปบนนะครับอ่าเจ็ดไปบนนะครับเราจับแค่นี้นะครับเนี่ยหนึ่งหกตรงๆนะครับเลขออกที่ข้างล่างนะครับเขียนข้างล่างก่อนได้นะครับหนึ่ง หนึ่งหกอ่านะครับอ่าเลขบนเดี๋ยวจะชี้แจงนะครับเลขบนตัวนี้มันห้าตัวนี้มันเจ็ดนะครับเข้าล็อกของเขานะครับ อ่า ห้านะครับหก เจ็ดแปดเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยห้ามากับแปดเขาเริ่มเกาะคู่ไงครับเริ่มเกาะคู่ เมื่อมางวดที่แล้วนะครับ แปดเก้าศูนย์เนี่ยคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เก้าต้องมาจบที่ แปดใช่ไหมครับเนี่ยนะครับเก้าต้องมาจบที่แปด หนึ่งก็ต้องมาจบที่ศูนย์เราก็ไปจับเจ็ดศูนย์หนึ่งไปนะครับคุณครับแต่แล้วเราก็พลาดนะครับเขาเอาหนึ่งลงล่างไปนะครับเราก็เลยพลาดนะครับเลขก็ออกไปที่อะไรครับหนึ่งหกตรงๆนะครับงวดนี้ถ้าเขาไหลขึ้นไปนี่ก็จับตาเลยนะครับคุณครับหนึ่งหกเนี่ยเลขท้ายนะครับก็คือตามโลโก้เลยเลยนะครับมันเพียง หน่วยสิบสองคู่นะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดก็ไปไปบนนะครับก็ไปบนก็ออกแบบนี้นะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์หกแต่ไม่ได้ออกเจ็ดศูนย์หกนะครับเอาออกเจ็ดศูนย์หกนะครับแต่เราได้ตัวนี้เป็นหลักร้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวเราจะทำพิธีอีกแบบหนึ่งนะครับให้มันเห็นหลักร้อยหลักสิบถ้าเขายังอยู่ในสูตรนี้นะครับอ่าแล้วก็มาดูนะครับงวดวันที่เอ่อสิบเจ็ดนะครับเราได้ตัวไหนเจ็ด เจ็ดนะครับกับหก เนี่ยเลขมันเบิ้ลนะครับเลขมันเบิ้ลอาจารย์ว่ามันเบิ้ลแน่แล้วครับงวดนี้นะครับก็เลย จัดเป็นเลขช็อตเด็ดไปนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าสี่กับสามเราวิ่งเจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยเจ็ดตัวนี้นะครับอาจจะมาล่างอีกนะครับคุณครับเพราะยังไม่ผิดนะครับมันมาบนและมาล่างนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเนี่ยเกิดอยู่หนึ่งเจ็ดอีกแล้วท่านนะครับคุณครับอ่าถ้าหนึ่งไม่ออกนะครับก็สองและก็สามเนี่ยนะครับเราจับกันเอาไว้เลยนะครับอ่าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางนะครับคุณครับเจ็ดสามถ้าหากเขายังอ่าออกเป็นล่างตัวนี้เป็นล่างแบบตัวนี้นะครับเลขบนนะครับเลขบนเราก็ดูดูนะครับเนี่ยเจ็ดมากับศูนย์ใช่ไหมครับตัวนี้มากับอะไรครับสี่ ห้า หก ห้านี่นะครับคุณครับเนี่ยมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสามมากับหก ห้ามากับแปดเห็นไหมครับเนี่ยนะครับถ้าเขาเกิดผ่าหมากนะครับเลขถ้าเก้า อะไรนี่มันออกแปดเก้าห้านะครับงวดนี้ถ้าออกสามนะครับก็ต้องสาม อ่าสาม อ่าอ่าหกอ่าหกครับหกหก หกเจ็ดสามอ่าหกเจ็ดสามถ้าสูตรนี้นะครับหกเจ็ดสาม อ่าเพราะว่าเรางวดนี้เราต้องฟันนะครับสามกับแปดนะครับในเลขย้อนงวดของเราที่อ่ายังไม่ผิดเลยนะครับคุณครับ อ่าแล้วแล้วมันบังคับตัวไหนนะครับที่อยากจะทำให้ดูนะครับทำให้ดูให้เห็นหลักร้อยตัวนี้เขานะครับเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนมาตั้งกันนะครับคุณครับก็อ่าลองดูเลยนะครับมันจะได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของงวดที่แล้วนะครับอ่านี่เลยนะครับอ่าเรากระดาษขาวแผ่นใหม่มานะครับคุณครับเนี่ยนะสูตรตัวนี้นะครับอ่าออกไปแล้วก็ใช้ตัวไหนมาตั้งนะครับก็คือเราเอาเลขที่เขาออกไปนะครับเอาแค่สองงวดที่ที่มันกำลังเริ่มวิ่งตัวบนของอย่างนี้นะครับเราจะจะจะรู้ว่าหลักร้อยมันเป็นยังไงนะครับก็เราก็ตั้งเลยนะครับเอาที่เลขออกไปแล้วนะครับคือ แปด เก้า ห้านะครับงวดนี้เราตั้งเจ็ดศูนย์หกนะครับเอ่อเลขที่เราจะนำมาใช้นะครับก็คืองวดนั้นนะครับที่ เลขมันออกตัวนี้นะครับเนี่ยเราต้องใช้เลขล่างมานะครับเนี่ยตัวนี้ท่านคงเห็นนะครับสูตรที่อาจารย์ทำแทบทุกงวดนะครับห้า สองนะครับเราบวกกันก่อนได้เจ็ด งวดนี้เราต้องใช้เลขท้ายเขาก็คือหนึ่ง หกบวกกันได้เจ็ดนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราจะได้ตัวตรงเลยนะครับถ้าเขายังออกสูตรนี้นะครับ สอง หนึ่ง สามนะครับสี่ สาม เนี่ยคุณครับเราได้เจ็ดเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยเจ็ดมันมาหลักร้อยแล้วนะครับเราตั้งเจ็ดไว้เลยนะครับเจ็ดหลักร้อยแล้วเราเดินลงมาเลยนะครับแปด เก้า ศูนย์เนี่ยนะครับเราศูนย์ไว้หลักสิบนะครับศูนย์ไว้หลักสิบแล้วก็เดินมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยคุณครับเราก็หกขึ้นมาเลยนะครับมันก็ออกเจ็ดศูนย์หกนะครับ ที่เราเอาเก้าเก้าหนึ่งมาตั้งนะครับคุณครับมันแบบเดียวกันเลยนะครับเพราะเลขเราถ้าเขาไม่ออกตัวจริงมันก็ออกตัวแทนอ่าแล้วมาดูงวดนี้นะครับสิบเจ็ดมกราคม หกเก้านะครับงวดแรกของเราที่จะลุ้นนะครับคิดว่าเลขเบิ้ลถ้าไม่เบิ้ลก็เอาตัวนี้เลยนะครับถ้าไม่เบิ้ลก็สูตรนี้เลยนะครับ แปด หก สาม เก้า สี่เนี่ยคุณครับเนี่ยสามมันมาหลักร้อยเพราะเราสามกับแปดใช่ไหมครับอ่าเราก็ตั้งสามไว้เลยนะครับสาม ให้ดูหลักสิบนะครับ สี่ ห้า หกเนี่ยคุณครับหกอ่าเราหกไว้เลยนะครับอ่าแล้วก็มาดูตัวสุดท้ายของเขา เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยคุณครับเนี่ยเราก็สองมาเสียบตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมันเป็นเลขชุดเดียวเลยนะครับเลขชุดเดียวเลยนะครับถ้าหากว่าสามกับแปดของเรายังไม่หลุดนะครับถ้าแปดมันหลุดนะครับสูตรนี้แปดมันมันอยู่ตัวนี้นะครับมันมันแล้วแต่สูตรนะครับคุณครับ ก็อยากจะให้ท่านลองลองพิจารณาดูนะครับเพราะสูตรทุกสูตรนั่นนะครับคุณครับมันมีที่มาแล้วก็มันก็บังคับกันแบบนี้จริงๆนะครับถ้าเจ็ดเข้าไปล่างจริงนะครับงวดนี้เรามีมีลุ้นเลยนะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะครับตรงๆง่ายๆอย่างนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับก็คงหวังว่านะครับสูตรที่เราจะให้คุณคุณได้เป็นเลขช็อตเด็ดสำหรับในงวดนี้นะครับมันติดสามตัวนี้ด้วยเห็นไหมครับสามตัวนี้ด้วยนะครับแต่มันเบิ้ลถ้ามันเบิ้ลนะครับก็ขอให้เขาเบิ้ลเถอะนะครับพอเลขเราทำได้แบบนี้นะครับมันเหมือนมันเลขเบิ้ลถ้าบอกว่าเบิ้ลแล้วมันเบิ้ลจริงๆนะครับเบิ้ลตัวไหนก็คอยมาติดตามชมนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับขอบคุณมากคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ